ค่ะ สวัสดีนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ อันนี้เป็นของที่เราสั่งจากน้องใหม่เช่นเคยนะคะ น้องใหม่เขาขายของตามแถวบ้านเช่นกันไม่ได้ขายในเน็ตนะคะ นี่นะคะเป็นซองพัสดุ เราไม่ได้ตั้งกล้องแบบสูงๆนะ ก็คืออันนั้นเราที่ตั้งกล้องหายนะคะ เราหาไม่เจอ ก็จะมาแกะกัน อันนี้นะคะข้างล่าง ก็ชื่อเรา นะคะก็นามสกุลแล้วก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็ข้างๆถุงก็เขียนว่า thank you แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่าพัสดุโอเคแล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะ แกะเลย อันนี้เป็นของที่เราสั่งจากน้องเขาในไลน์ แกะ นะ แกะใช้กรรไกรนะเราก็ได้เห็นแล้วว่ามันคืออะไร แล้วเราก็รู้ด้วยว่ามันคืออะไรเพราะเราเป็นคนสั่ง น่าจะมีอุ๊เหมือนกล้องจะตกเลยเมื่อกี้ นะคะ เราน่าจะมีของแถมนะ ตรงนี้มันแกะยากมากแกะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะน่าจะเห็น โอเคอุ้ยของแถมน่ารักอะ ดูของแถมกัน นี่นะคะก็จะเป็นของแถม นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแกะออกมา น่ารักจังเลย นี่เป็นรูปแกะนะคะ เป็นกระเป๋าเงินรูปแกะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นสกูชี่นะคะ เป็นสกูชี่แบบอย่าง ขนมปังของแถม อันต่อไปนะคะก็จะเป็น โอ้ย นี่ให้ดู นะ มันโผล่มาจากถุง ถุงก็ขาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคได้ เป็นดินสอแบบนี้นะคะ ดินสอกด แล้วก็อย่างต่อไปของแถมอันสุดท้ายแล้วก็จะเป็น ดินสอกดนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราซื้อกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นของที่เราซื้อนะคะ ก็ มีโน้ตด้วยเรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะ โน้ตนะคะ ก็มาแกะกัน ใช้กรรไกรนะ กรรไกรตัด เรากลัวตัดโดนตัวหนังสือ โอเค น้องเขาบอกว่าขอบคุณนะที่มาอุดหนุนคราวหลังมาซื้อกันอีกนะ Thank you bye my squishy e นะคะ my squishy e นะคะ ก็เป็นชื่อ channel น้องเขาค่ะแล้วก็จะมาแกะกัน นี่ก็อดอันนี้ก็นะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่เราสั่งนะคะ เป็นคัพเค้กสีชมพูนะมาคลิปที่แล้วน้องเขาก็ให้เป็นคัพเค้กสีเขียวมา เป็นนี้เทสของกันนะ แต่อันนี้เราซื้อ เค้กสีชมพู มีวัฟเฟิลนะคะ มีรอยดำๆมีตำหนินะไม่เป็นไร แล้วก็เป็นแท็กของน้องเขา น้องเขาทำแท็กเองนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นปลาดิบกับปลาแซลมอนซูชินะคะโอเคแพ็กเกจน่ารักมากๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย